สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหมยจะไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเลือกชุดไม่ได้สักทีมันน่ารักทุกชุดเลย ถ้างั้นเหมยจะไปแต่งหน้าระหว่างคิดว่าจะเลือกชุดไหนนะคะ อันนี้เหมยจะให้ดูนะคะว่าหน้าเหมยเนี่ยดีขึ้นจากแต่ก่อนเยอะมากที่เป็นสิวหน้าแห้งนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาบอกเคล็ดแบบไม่ลับให้ทุกคนด้วย แต่ว่าตอนนี้ขอไปแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ นี่ค่ะชุดที่เหมยเลือกก็จะเป็นชุดเดรสสีขาวมินิมอลแบบนี้เลย และที่สำคัญเวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์แมสนะคะ แล้วก็เจ้า Sleeping Mask นี้พกไปด้วย ไหนๆก็พกไปด้วยนะคะ ก็จะมาบอกให้ทุกคนเลยค่ะ อันนี้เจ้า Beauty Sense Sleeping Mask นะคะ เป็นหัวปั๊มเนาะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็เนื้อครีมคือบางเบามาก เหมยชอบมากนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวแสงหมดค่ะ 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 กลุ่ม หมุนไปอีก 1ช็อต โอเค นี่ค่ะ เหมยจะมาบอกเคล็ดแบบไม่ลับให้เลย คือเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้า Beauty Sense Sleeping Mask นะคะ จะใช้ทาก่อนนอนเนาะ โดยเนื้อครีมนะคะ จะบางเบามาก แล้วก็เวลาทานะคะ ตอนแรกจะรู้สึกว่ามันแบบหนืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งค่ะ จะรู้สึกแบบมันเข้าซึมหน้าแล้วจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบแล้วก็นุ่มนะคะ ตึงเหมยชอบมากค่ะ แบบนี้เลย ใช้เป็นประจำนะคะ ช่วยลดสิวให้ด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ขนาด 30 กรัม 690 แถมฟรีสบู่ค่ะ ไปตามกันนะคะ